สวัสดีครับ โจห้างนักสารคามนะครับ และก็บาวอีสาน
บ่าวอีสานครับ คนสัญจรเอฟซีและพี่สุชาติ
คนสัญจรเอฟซีครับ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
วันนี้เรามามาดูนะครับ
วันนี้
เป็นไม้เถานะครับ ที่มีสีสันที่แปลกนะครับ แต่ว่าถ้าตรงไหนที่แตกนะครับ ก็คือนี่ของเก่าๆนะครับ ที่แตกไว้เมื่อหลายปีนะครับ เขาก็จะมีเป็นสีเลือดเลยนะครับ
แล้วแข็งมาก
ครับแข็งมากนะครับ
เป็นแก่นไม้เลยครับ
คือคือจะพูดเหมือนว่ากฤษณามันก็ไม่เชิงนะครับ แต่นี่มันเป็นเถานะครับ
อืม
นะครับ เป็นเถาวัลย์เลือดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งถากไปเมื่อกี้เองนะครับเพิ่งปาดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วสีของไม้เนี่ยที่แรกเหลืองๆนะครับ จะกลับกลายค่อยๆเป็นสี
อันนี้จะแดงแล้วอ่ะ
จะค่อยๆเป็นสีเลือดนะครับ
อืมเป็นสีแดง
เอออันนี้จะแดงแล้ว
เอาถ่ายถ่ายผมเป็นตัวอย่างให้นี่
นี่ก็คืออ่าถ่ายทำเป็นตัวอย่าง
ตัวอย่าง ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะจะเป็นสีนี้ครับตอนนี้ก็จะเป็นสีขาว
ตอนแรก
อะไรเป็นสีขาวเอาดูนะ
อ่านะครับ
สีขาว
เดี๋ยวค่อยดูนะครับ
นะครับ แล้วอีกสักครู่เรามาดูว่า ไอ้ที่เป็นสีขาวตรงนี้เนี่ย
นี่เห็นไหม
แป๊บเดียว
เขาจะเริ่มเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยสีแดงนะครับ
ครับสีแดงวันเลือด
สีแดงในเถาวัลย์เลือดนะครับ ผมเป็นเถาที่ใหญ่มากนะครับ คือสรรพคุณจริง ๆนะครับ ก็คือนะครับ อ่า เดี๋ยวสุชาติลองดมซิบอกท่านผู้ชมด้วย เนื้อเนื้อไม้หอมมากนะครับ
หอมมากครับหอมเหมือนแก่นเหมือนแก่นประดู่เลือด
หอมมาก นี่สุชาติเขาเอาไปต้มแล้วนะ
อืม
จะเป็นสีเลือดเลย
ใช่
นะครับ
แดง
เขาเรียกว่าเถาวัลย์เลือดนะครับ เถาวัลย์เลือดนี่ก็คือสรรพคุณนะครับ ของตัวสมุนไพรนี่ก็คือบำรุงเลือด
บำรุงเลือดใช่ไหมครับ
แล้วก็ เจริญอาหาร
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับกระจายเส้น คืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับเถานะครับ ก็จะเป็นการกระจายเส้นนะครับ ก็เส้นเอ็นนะครับ เกี่ยวกับเส้นเอ็นพิการหรืออะไรพวกนั้นนะครับผม
แล้วก็บำรุงสายตา
ครับ
นี่ครับบำรุงสายตา
บำรุงสายตาได้ด้วยนะครับ อย่างน้องสุชาติว่านะครับ สีเปลี่ยนยัง
เริ่มแล้วฮะเริ่มจะเปลี่ยนเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
อ่ะนี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยสีมันจะเป็นสีเลือดนะครับ
เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว นี่เป็นสีนี้แล้ว
ตรงนี้ที่เราถากตรงตรงนี้ที่เราถากแล้วเดี๋ยวอีกหกเดือนเขาก็จะเป็นเป็นไม้แก่นไม้แข็ง
เถาวัลย์เลือด
อ๋อจะกลับมาเป็นแก่นไม้แข็ง
อืม
กลับมาเป็นแก่นไม้แข็งเขาไม่ตายไม่ได้ไม่ได้เป็นแผลครับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็นแก่นไม้แข็งเลย
อ๋อ อันนี้อันนี้คือต้องบอกว่าที่เรา
เขาจะรักษาแผลของเขา
ถาก
ด้วยเป็นแก่นไม้
ที่เราถากที่เราเอา
ด้วย
แก่น
นี่ออกมาเพื่ออยากจะพิสูจน์ว่า
นี่ นี่ครับนี่นี่แก่นไม้นะครับผมผมจะให้ดูเลยว่าว่าแข็งขนาดไหนนี่ครับดูนะครับนี่ครับ
นี่คือแก่น
นี่ครับต้องทุบนี่ครับต้องฟันนี่ครับนี่แก่นไม้แข็ง
เนี่ยสีเงี้ยนะเนาะ
นี่สีครับนี่
สีเงี้ย
อืม
หอม
นี่แหละครับ เวลาเราเอาไปต้มนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอม
หอมครับหอมรันจวน
ชวนน่าทานนะครับ
อ
หอมรันจวน
แล้วก็เป็นการบำรุงเลือดลมของเราได้ดีนะครับเถาวัลย์เลือด
ืม
แล้วขับปัสสาวะ
ขับปัสสาวะได้ด้วย
ขับปัสสาวะใช่ครับแก้แก้นิ่วนะครับแก้นิ่วด้วย
อ๋อ โอ้โหสุดยอด
ชะงัดนักแลสิบอกไข่เด้อครับ
นักแล
เด้อเถาวัลย์เลือด
ครับผม ที่เดียวที่สารคามคือเก่าบ้านเรา
ครับผมเราก็มาดูนะครับว่าเป็นการต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือใบ ลักษณะของใบลักษณะของก้านลำ
ดูมือก็ดูว่าจับเป็นสีแดงเห็นไหมมือ
ของใบนะครับ ครับมือก็จะเป็นสีแดงนะครับ
จับแล้วเป็นสีแดง ครับจับเป็นสีแดงเลย
อันนี้คือใบของเขานะครับ ใบก็จะมีก้านก้านของใบนะครับ ใบเขาจะ
สลับ
เรียงสลับกันนะครับ
เรียงสลับ
จะไม่คู่ขนานนะครับ
สลับ
แล้วลักษณะของใบเขาจะออกขนๆนะครับ
กด กำมะหยี่
อ่าขนๆพอจับแล้วเนี่ยนุ่มๆขนๆนะครับ ไม่ไม่ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะครับ นี่แหละครับ เถาวัลย์เลือดนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ แต่ถ้าทำเป็นไม้ประดับนะ มันก็คงเป็นแถวที่สวยงาม
เขาเขาเป็นเถาใช่เขาเป็นเถาประจำต้นไม้
นะครับแล้วใบเขาก็จะหนาด้วย แล้ว ถิ่นที่เขาอยู่นะครับ ก็จะเป็นป่าโปร่งๆนะครับ จะไม่ค่อยอยู่ที่ชุ่มชื้นนะครับ จะอยู่นอกๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ
เขาจะไม่รับน้ำเยอะครับ
นี่นะครับ ใบของเถาวัลย์เลือดนะครับบำรุงเลือดนะครับ บำรุงสุขภาพนะครับ ได้ดีนะครับผม ที่บอกให้